สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมาก หนูนาจะเอา products ทั้งหมดของแบรนด์ยี่ห้อ ver แปดสิบแปด เอามาทำ howto ในลุคนี้ให้ดูกันนะคะ ของทุกอย่าง ver แปดสิบแปด เขาส่งมาให้ อยากที่จะแชร์ แบ่งปัน มีอะไรที่หนูนาใช้และหนูนาถูกจริต และหนูนาชอบบ้าง งานผิวลิปที่เป็น pencil แบบนี้ ได้ทั้งตา ทั้งแก้ม ทั้งปากออกมาแบบนี้เลย ทุกอย่างสามารถเอามาปรับเปลี่ยนปรับใช้ได้ ยังไงลองไปติดตามชมกันว่าหนูนาจะเอาของทุกอย่างมาแต่งให้ได้ลุคนี้ยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ มาเริ่มเลยหน้าสดกันแบบสดจริงๆนะคะ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างโทนเนอร์กันก่อน ขั้นตอนแรกเลยหลังจากล้างหน้าพอดีเพิ่งกลับมาจากไป outing ออกค่ายที่ขอนแก่นมานะหน้าก็จะแบบเห็นไหม คล้ำเลยอะเพราะต้องตากแดดอะ ที ทรี นะคะ ก็จะช่วยเรื่องลดความมันควบคุมความมันอะไรเงี้ยใครไม่ชอบ feeling ที่ใช้ปุ๊บหน้าจะเอียดเอียดก็อาจจะเลี่ยงไปนะคะ เพราะอันนี้มันจะแบบหมดจดสะอาด daytime นะคะ วันนี้นาจะแต่งหน้าแล้วออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนาก็จะไม่ใช้ moisture ที่มีความหนาหนักเวลาเราแต่งหน้าไปหน้าจะได้ไม่เยิ้มน้ำตบโมกุมะตัว whitening นะหนูนาใช้แล้วหนูนาโอเคชอบนะ ปล่อยให้เขาแห้งนะ แล้วเราก็มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ วันนี้อย่างที่บอกว่าหนูนาจะใช้ทุกอย่างที่ ver แปดสิบแปด เขาส่งมาให้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลายผิวก่อนหน้าที่เขาจะส่งมานะไม่เคยใช้เลย แบรนด์คนไทยมันก็ดีคือมันไม่ใช่แบบ gosh ทดแทนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกได้แต่ราคาและทุกอย่างมันสมเหตุสมผลแล้วใช้แล้วดีระดับหนึ่งเลย บางแบรนด์ที่ส่งมาให้หนูนาใช้แล้วหนูนาเอาไปใช้จนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็มีนะ ver แปดสิบแปด เนี่ยก็ชอบใช้เลยงานผิวเขาโอเคมากโดยเฉพาะแป้งดินน้ำมันโคตรล้าหลังอะหนูนะไม่เคยใช้อะไรที่เป็นแป้งดินน้ำมันเลย ไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามบนโลกไม่เคยใช้เลย ver แปดสิบแปด เป็นยี่ห้อแรกนะคะ ที่นาลองใช้แล้วนารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลงแป้งทับ ตอนแรกนาคิดว่าเนื้อมันจะเป็น foundation พอใช้ปุ๊บอะหน้ามันเป็นแป้งแล้ว matte เลย ก็เลยชอบงานผิวก่อนละกัน Dewy Face Glow ละม้ายคล้ายกับ S P O แต่ตัว S P O เขาจะมีความวาว แต่ตัวเนี้ยเขาจะกระจายแสง จะให้ลองดูเนื้อ ความที่ตัวเองหน้ามันตัวเองอ่ะจะไม่ชอบลงทั่วหน้า daytime เนี่ยพอเราแต่งหน้าตอนเช้าไปตอนกลางวันหน้าก็จะเมื่อมทั้งหน้า คนหน้ามันที่ใช้พวกนี้มันจะไม่ให้ feel ที่สวยเท่าคนหน้าแห้ง หรือว่ามันเฉพาะ T-zone หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มันมากแบบหนูนานะ มันจะได้ finish ออกมาสวยมาก แต่ด้วยความที่เราหน้ามัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้บางจุดต้องใช้ของให้เป็น แต่ของบางอย่างใช้ถูกวิธี แล้วมันจะให้สิ่งที่สวยมากกว่า เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ กระจายแสงในขณะที่ เอส พอ จะให้ความสว่างวาว อันนี้มันจะช่วยเรื่องความกระจ่างด้วยอะพอทาไปแล้วมันไม่ได้ทิ้งความมันบนใบหน้า วิธีใช้สำหรับหนูนานะ คนอื่นใช้ยังไงนะไม่ทราบนะคะ เอาไปผสมกับรองพื้นที่ตัวเองจะใช้ ถ้าตัวเองมีรองพื้น matte เอาตรงนี้ไปผสม มันจะให้ semi matte ความวาวเพิ่มขึ้นมา หรือถ้าเกิดใครหน้ามันแบบหนูนา ยังไม่ใช้วิธีนี้ ยังไม่ใช้ตอนนี้ เอาไปลง finish สุดท้าย warm แล้วก็แตะ มันจะเป็นไฮไลท์ที่สวยมาก แล้วไม่ทำให้หน้ามันมากด้วย ส่วนวันนี้หนูนะเลือกใช้เป็น top up ขั้นตอนสุดท้ายนะ เพราะว่าหน้ามันไง ถ้าคนหน้าไม่มันลุยโลดผสม หรือว่าจะทาตอนนี้ทั้งหน้าไปเลยก็ได้ แล้วแต่คนชอบของบางอย่าง สภาพหน้าบางคนไม่เหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกัน มันอาจจะได้ผลที่สวยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหนูนาจะไปใช้รองพื้นของเขาเลยนะคะ เอ ที เอท นะคะ เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ ขาวกว่าหน้าหนูนา ขาวกว่าเห็นไหมนาจะเอา Cover เอฟ เอ็กซ์ ของหนูนาจะเป็นสีเข้ม เอาไว้ผสมรองพื้นที่หนูนามีให้สีมันพอดีกับสีผิวตัวเองหน่อยนะคะ ใช้ประจำเลยเนี่ยเอามาผสมก็จะได้เป็นสีเรา นี่เวลาผสมเนี่ยเราจะรู้ได้ไงให้มันพอดี ฝึกค่ะ แต่งหน้าสนุกจะตาย ใครว่ายาก ผสมไปผสมมาเดี๋ยวมันก็ได้สีเราเองแหละ มีรองพื้นสีอะไรที่มันเข้มหรือมันอ่อนกว่าตัวเองแล้วเรามีอะไรเราก็มาผสมผสมผสมให้มันได้ เนื้อมันค่อนข้างปกปิด ไม่ถึงไม่ได้ฟูแต่หนูนาโอเคอะเห็นไหมสีใกล้เคียงกับผิวตัวเองมากเลย มาถึงขั้นตอนที่น่าสนุกตื่นเต้นของนายขั้นตอนหนึ่งคือการใช้แปรงของเขานะคะ ตื่นเต้นตกใจมากที่นาไปเกาหลีหนูนะเพิ่งซื้อแปรงแบบนี้ของ เอส พอ มา แล้ว ver 88 ทำมาเหมือนกันของ เอส พอ ตรงเนี้ยเขาจะ dense หนากว่า ปลายตรงเนี้ยของ ver 88 นุ่มกว่า แต่นั้นหนากว่าแน่นกว่า เวลาหนูนาใช้อะอย่างที่นาบอก หนูนาจะทำอย่างนี้ กระจกเขาก็ให้มานะ เนื้อเขาค่อนข้างปกปิดได้ดีเลยอะใช้วิธีนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดเอา อ่ะ เรียบร้อยทั่วหน้าแล้ว ดูหน้าดีขึ้นมาเลย <laughs> ตลกอะผู้หญิงกับเครื่องสำอางเนอะจากหน้าแบบอะไรอะจนตอนนี้แบบผ่องขึ้นมาเลย ณ ตอนนี้เนี่ยหนูนายังไม่โอเคอยู่สองจุด คือใต้ตากับรอยสิวนิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นงานผิวที่นายยังมีอยู่คือสองสี คือสีของตัวเองที่ตัวเองผสมมาใช้นิ้วนะ เอามาแทปลงจุดที่มันยังไม่โอเค หรือใครจะใช้แปรงก็ได้ อย่าลากนะคะ อย่างเงี้ยเออจะเป็นการย้ำ ผิวที่มันยังไม่โอเคนะชอบอันนี้กว่าแปรงของ เอส พอ นะ แปรง เอส พอ มันแน่นมาก มันไม่โอเคกับการเกลี่ย มันโอเคกับการที่แท็บอย่างเงี้ยแน่นๆนะเหมือนเป็นแปรงหัวตัดอะของ เอส พอ แต่อันเนี้ยเวลาใช้หนูนะใช้อันเนี้ยทำอย่างเงี้ยก่อนทั่วหน้า ไม่ค่อยเป็นเส้นนะ ที่ไม่ปกปิดก็เอามาทำอย่างนี้ ตึ๊ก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  เก็บให้หมด รอยสิว รอยแผลเป็น ลากมาที่คอด้วยเลย อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เรายังมีใต้ตาที่ยังจะต้องซ่อมอีกหน่อยนึงนะคะ น่าจะใช้รองพื้นของเขาหยดลงมา เนื่องจากสีมันขาวกว่า แล้วปกติน่าจะใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาคนละสีกับปกปิดสิวกับสีผิวตัวเองด้วย เอามาใช้ใต้ตาแล้วนะ happy มากเพราะมันสว่างกว่าสีตัวเองประมาณสองเฉด มันจะดูแบบอ้อตื่นอะแต่ตอนแรกที่แบบ เธอหน้าเธอไหวไหม เนื้อเขาคล้ายๆ ความรู้สึกหนูนะนะ NARS All Day Luminous เลย เนื้อเบา lightweight มาก แต่ปกปิด เหมือนกัน NARS All Day Luminous เลย จริงนะไม่ได้หลอกว่าตัวเองชอบตัวนั้นเหมือนกัน ปกปิดแต่ว่าไม่หนาหนักระหว่างวัน จุดกระจายแสงที่หนูนาชอบลงไปข้างนู้น การผิวก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซตด้วยแป้งกัน เซตแป้งกันนะคะ ด้วยแป้งดินน้ำมันอันนี้นะ อันนี้ก็เล่นกับเขาได้สักพักหนึ่งแล้ว เวลาใช้หนูนาก็จะแตะลงไปเลย คือตอนแรกที่หนูนาใช้หนูนารู้สึกว่ามันสว่างกว่าผิวหนูนานิดนึง แต่ว่าพอใช้ไประหว่างวันเนี่ยจะ blend in ไปกับสีผิวของหนูนาได้ คือถ้าเกิดใครมีผิวคล้ำกว่าหนูนา เข้มกว่าหนูนา แนะนำให้ลงช่วงนี้บริเวณ T-zone หน้าผากตรงเนี้ยตรงกลมๆตรงเนี้ยนะ ลงมาตรงจมูก ข้างตรงนี้ใต้ตา ข้างแก้ม ลงมาข้างล่าง ปิดที่คาง แล้วข้างตรงนี้ก็คือใช้แป้งอย่างอื่น ที่มีลักษณะสีเข้มกว่าสีนี้นิดนึง เพราะว่าอันนี้อ่ะมันค่อนข้างเหมาะกับคนผิวประมาณหนูนา เข้มกว่านั้นนิดนึง แล้วก็ผิวขาว ไม่ได้บอกว่าคนผิวเข้มใช้ไม่ได้ หนูนาเป็นคนได้อะไรมา ต้องใช้ให้ได้อะเป็นคนแบบเอาชนะของอะไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่ใช้ไม่ได้ อันไหนใช้แล้วไม่ดีนะจะเอาไปผสมกับอย่างอื่น เอาไปใช้รวมกับอย่างอื่น ต้องใช้ให้ได้ เครื่องสำอางมันคือศิลปะ เราต้องรู้วิธีการที่จะเอามา mix and match ให้เข้ากัน แล้วก็ใช้แป้งดินน้ำมันของ ver แปดสิบแปด เนี่ย อันนี้คือหนูนาใช้นะ สามารถเติมระหว่างวันได้ โดยที่หน้าไม่เป็นคราบ แล้วหน้าไม่ได้มันขึ้น พอรองพื้นแล้วมาตัวนี้เลยนะ หน้าหนูนาคือ matte อะไฮไลท์ด้วยตัว Dewy Glow ของเขาบีบออกมาฮะ แล้วเอามาแตะ เห็นความ glow ไหมจะบีบออกมาแล้วใช้ทั้งก้อนนะ blend ให้เขาแตกก่อนนะคะ แล้วก็เอามาลง นาจะไม่ลงตรงหน้าแก้มนะ เพราะว่าตรงนี้มีรูขุมขน เดี๋ยวมันจะดูหน้ามัน หนูนาเชื่อว่ามี beauty blogger หลายๆคนนะคะ review วิธีการใช้ตัว Dewy Glow หรือว่าแป้งดินน้ำมันหรือรองพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า blogger แต่ละคนจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน เพราะว่าผิวหน้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ คนนี้ทำไมถึงใช้อย่างนี้ทำไมพี่คนนี้ใช้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอก อยู่ที่ว่าใช้วิธีไหนแล้วจะเข้ากับเรามากที่สุด หนูนาลงจุดกระจายแสงนะ เห็นปะเห็นความ glow ไหม ใต้โหนกคิ้วนิดนึง ตรงรอยปาก เห็นปะวาวขึ้นมาเลย ก็คาง ตุยเลยเห็นปะ แต่ยังดูหน้าตลกอยู่เพราะว่าไม่มีคิ้ว ไม่มีตาแล้วไม่มีสีสันส่วนอื่นนะคะ ยังไงเดี๋ยวหนูนาขอตัวไปแต่งหน้าส่วนอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกัน เมื่อกี้บอกจะบอกว่าไปเติมคิ้วมาใช่ไหมแล้วก็จะเขียนตาแล้วใช้ดินสออันเนี้ยของ ver แปดสิบแปด เขาจะมาเป็นเซตแบบเนี้ยเซตอย่างเงี้ยของเขาอะ แล้วใช้สี Indian Rose แปดแปดหก ทาบริเวณปลายตา เมื่อกี้ทาไปแล้วข้างหนึ่งแล้ว blend อยากจะมาทำให้ดูว่าหนูนาทำยังไง แล้วก็ blend เอา แล้วเนื้อเขา creamy ดีมากเลยนะ พอ blend แล้วมันจะออกสีแบบโอโรสอย่างเงี้ยดูดิ สวยอะทาปากก็ได้ เอามาทาตาก็ได้ multi purpose มากนะคะ ดูเกาหลีขึ้นมาไหม ไม่ได้เขียน liner ไงดูตาโตเอเดี๋ยวไปเขียน liner แล้วเดี๋ยวจะกลับมานะคะ เป็นไงเกาหลีปะตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือไปเติม liner น้ำตาลหางตานิดหนึ่งนะคะ ไม่มีการคัดเบ้าอะไรเลย ใช้แค่อันนี้อันเดียว ข้างล่างก็วิงวิงสีขาวธรรมดา อันนี้ของคิโกะขอสีแก้ม ดินสอเขาอะมัน creamy มากพอที่จะเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้อะแปดแปดสี่ Pink Adult เวลาใช้นะคะ หนูนาจะเอาอย่างเงี้ยกับมือก่อน แล้วค่อยแตะมาลงที่แก้ม เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นปืด เอาทับที่เราทำหน้าวาวๆไปเลย อืมสวยจัง มันจะละเลื่อละเลื่อเห็นไหมอะสีเขา creamy มากจะเอาไปทำอะไรได้อะมากกว่าทาปากอะนึกออกไหมวันนี้ไม่ปัดขนตาล่างนะคะ แล้วก็ปัดขนตาบนแบบแค่นิดเดียวอะเพื่อให้มันดูตามีอะไรอะนะคะ การแต่งหน้าแบบนี้เอาจริงมันไม่ใช่จริตนะเท่าไหร่ให้พอมีสีนิดเดียวพอนะหนูนะไม่อยากเอาเยอะเดี๋ยวหน้ามันดูเยอะเกินไปทาปากนะคะ ตามสไตล์เกาหลีก็จะทาแบบ ทาแบบเบลอๆเกาหลีเขาจะแบบเบลอๆทุกอย่าง แปดแปดสาม Plum Lush ขอเพิ่มความเป็นเนื้อ สีออกเนื้อๆนะคะ ขอบขอบข้างนอกหน่อย ขอบขอบเบลอๆ นูดๆ มา เกาหลีสิ หน้าวาวดีเนาะอ้า ชอบลุคนี้แล้วอะเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะแต่งอย่างนี้บ่อยๆ ที่มันดูแบบตาหวาน เพราะว่าไม่ได้ปัดมาสคาร่าฟึ่ม ไม่ได้ติดขนตา ไม่ได้ปัดขนตาล่างนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปทำผมแล้วจะกลับมาคุยกันอีกรอบนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยนะคะ ไปทำผมมาแล้วนะคะ ลุคนี้ที่ได้ออกมาคือจริงๆก็ตั้งใจให้มันออกมาเป็นลุคดูใสๆ ดู liner ไม่หนักมาก เน้นงานผิวเป็นหลักเห็นไหมมันจะมีความ glow ความวาว ในทุกอนูของหน้าเลยตอนนี้ วาวนะ มันไม่ได้แบบหน้ามันนะอันเนี้ย ตั้งแต่รองพื้นและหนูนาชอบ เนื้อมันค่อนข้างปกปิดเป็น medium นะ ยังไม่ถึงกับเป็น full นะคะ สามารถ buildable ได้ ทับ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 ไปมันก็สามารถทำให้ปกปิดรอยตรงนั้นได้ หนูนาอาจจะเป็นคนไม่ชอบให้ตัวเองผิวขาวมาก ก็จะผสม สีที่เขาส่งมาเนี่ยเบอร์ยี่สิบสามมันจะขาวกว่าหนูนาสักประมาณสอง step นะคะ มันไม่มีปัญหาสำหรับหนูนาอยู่แล้วงานผิวไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตาม ได้มาถ้าไม่ใช่สีผิวตัวเองหนูนาหาวิธีทางที่จะใช้เขา เนื้อของเขาหนูนาชอบ อย่างที่นาบอกว่าเหมือน NARS All Day Luminous เลย เหมือนตัวนี้เลยอะเกือบจะเป็น dupe กันได้เลย ตัวนี้ทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะแยกชั้น แต่ตัวนี้ไม่เป็น มีความข้นกว่านิดนึง แต่ตัวนี้จะมีความเป็นน้ำกว่า เทลงมานี่มันหยดไหลเลยนะตัว NARS เนี่ย happy กับ texture ของเขาประหลาดใจว่าทำไมมันถึงปกปิดได้ขนาดนี้ เป็นได้ทั้งคอนซีลเลอร์ด้วย เพราะว่ามันขาวนะเอามาทา ถ้าเกิดใครที่ใช้รองพื้นอื่นๆแล้วจะมาใช้ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้ เนื้อเขาบางแต่ว่าปกปิดความดำใต้ตา ดูดิ เนี่ยนะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเห็นปะไม่หลงเหลือความแบบนอนน้อยในตาเลย ตัวนี้ Dewy Face Glow สำหรับหนูนา หนูนาว่ามันเป็น optional ของสาวที่ต้องการความวาวความฉ่ำบนใบหน้า ใครที่หน้าไม่มันมาก แต่อยากให้หน้าฉ่ำเอาไปผสมกับ บี บี ซี ซี ดี ดี หรือแม้กระทั่งรองพื้นผสมลงไปเลย แล้วก็ทาทั่วหน้ามันจะให้ความวาวทั่วหน้านะคะ แต่อันนี้ถ้าสำหรับคนผิวมันแล้วอยากให้มีจุดกระทบแสงให้เอามา warm แล้วก็แตะ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมแตะตามจุด บนใบหน้านะคะ แต่แต่ต้อง warm ก่อนนะ ไม่ใช่แบบบีบมาปุ๊บทาเลย โอกาสเป็นคราบมันสูงว่าเขาเป็นเนื้อ liquid เราทาบนแป้งนี่ ถูกไหม blend ก่อนแล้วก็เอาไปแตะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ลุคที่เราอยากได้คือฉ่ำวาวดูเกาหลี ของทุกอย่างมันมีจุดบอดและมีจุดเด่น จุดเด่นนะถ้าเราใช้ไม่จำเป็นต้องระวังมาก เราก็จะได้สิ่งที่เราชอบแล้ว แต่ถ้าเกิดจุดบอดของเขาอะถ้าเราไม่หลีกเลี่ยงเรารู้ว่าเราเป็นคนผิวมัน เรามาทาซะตรงนี้เลยหน้าแก้มอย่างเงี้ยดูขุมขนเงี้ยมันก็ยิ่งผลิตน้ำมัน มันก็จะยิ่งดูมันใช่ไหมแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงตรงนี้ แล้วเราไปเสริมจุดเด่นให้กับบนใบหน้าของเราเนี่ยโหนกแก้มมันก็จะดูหน้าแบบเป็นธรรมชาติมาก ใครชอบหน้าฉ่ำ glow ใช้ตัวนี้เลย เออเมื่อกี้ลืมบอกแปรงกับตัวนี้ใช้ด้วยกัน work มาก ถามว่าจำเป็นจะต้องมีไหม ใช้กับตัวนี้อ่ะมันก็ง่ายดีอะนะ ใครคันก็ซื้อตัวนี้แทน S P O ได้ สามารถมาแทน S P O ได้ ไม่แน่นเท่า S P O ตอนแรกนะคิดว่ายิ่งแน่นมันยิ่งเนียน แต่พอแน่นปุ๊บอะพอเวลา blend ไปอะค่อยไป แต่ตัวนี้มันไม่ได้แน่นมาก แล้วเนื้อตรงนี้คือนุ่มแล้วเนียน พอเวลาเกลี่ยไปอะเนื้อรองพื้นไปหมดเลย แล้วก็ไม่เป็นเส้นๆด้วยอันเนี้ยมีทุกอย่างเหมือน S P O เลย มีที่ปิด มีตัวล็อก มีอะไรเหมือน S P O เดะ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 เลยนะคะ ไม่ต้องถ่อไปถึงเกาหลีนะคะ ที่เมืองไทยมีของ ver แปดสิบแปด นะคะ ผิวตัวสุดท้ายก็คือแป้งดินน้ำมัน อย่างที่นาบอกว่าแป้งดินน้ำมันเนี่ยไม่เคยใช้ ไม่เคยรู้เลยว่าจะได้ finish ออกมาแบบเป็นแป้งอะเพราะว่าไม่เคยใช้ เราคิดว่ามันจะมีความหนืด มีความหนักอะไรบนใบหน้านะคะ เติมได้ระหว่างวันด้วย ไม่ได้ทำให้หน้าเป็นคราบ แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันอะไรมากขึ้น ปกปิดดีอะอันนี้คือสิ่งที่นาชอบเลย มันปกปิดสิ่งที่เราไม่สามารถใช้งานผิวปกปิดได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ทามาถึงคอมาถึงอะไรใช้ได้หมดเลยนะคะ เติมระหว่างวันได้พกพาได้ ก็สามารถใช้ตัวนี้โดยที่ไม่ต้องมี คือรองพื้นแล้วตัวนี้เลยก็ไม่ได้ทำให้หน้าเป็นคราบ ตัวสุดท้ายที่อยาก mention ถึงอยากเอ่ยถึงก็คือดินสอทาปาก มันมีของ ทรี ซี อี ที่มันออกมาเป็นเยอะๆๆหนูนารู้สึกว่าอันนี้อ่ะ creamy มากกว่าตัวนั้นอีก สีแต่ละสีเนี่ยมันเป็นสีแบบเกาหลีมากเลยอ่ะ นี่คือสีทั้งหมดของเขานะคะ ทุกสีสามารถเอามาใช้กับตาและแก้มและปากได้นะคะ แล้วใช้แล้วก็ matte ไปเลยไม่ได้ทำให้ปากแห้งด้วย ใช้สีนี้ในการลงตาเห็นไหมมันจะได้ความเป็นเกาหลีที่ไม่ใช่น้ำตาล มันจะเป็นน้ำตาลแดงๆส้มๆ เห็นปะสีนี้สวยมาก เอาไว้ลงตานะคะ สีนี้เอาไว้รองปากเป็นสีนูดสองสีนี้เติมแก้มได้ สองสีนี้เติมปาก ทุกสีแล้วก็เอามาทาปากได้เช่นเดียวกัน happy กับเนื้อของเขาไม่ได้แห้ง creamy มากพอที่จะเอามา tap แก้มเขียนตาได้ เอาสีนี้เอามาลงตานะเขียนนาทีกว่า แล้วค่อยเอามา blend มันยัง blend ได้เลย แสดงว่ามันไม่ได้แห้งขนาดนั้น แถมมีกระจกด้วยแอบ happy เลย สรุปโดยรวมนะคะ หนูนาชอบ Product ของ ver แปดสิบแปด ของทุกอย่างใช้แล้วมันถูกจริตกับเรา ประกอบกับตอนหลังลองเปลี่ยนการแต่งหน้าให้มันดูใสดูอ่อนลงมาหน่อยด้วย ไม่ใช่แต่งหน้าแบบสไตล์ฝรั่งตลอดเข้มๆตลอดอย่างนี้ เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง ของทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้ลงไปดูในข้างล่างนะคะ เดี๋ยวนาจะเขียนไว้ทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะคะ ราคาสถานที่สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะ ช่องทางในการสอบถามรายละเอียดอื่นๆนะคะ นาจะเขียนไว้ข้างล่างช่วยกดไลค์แล้วก็กด
ข้างล่างนะคะ
subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างตรงนี้กดให้เขาด้วยนะทุกๆไลค์ทุก subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้หนูนาขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ